ดู มีแต่แนวโคตรแมง นี่ฝ่ามาห้ามแมงอย่างเงี้ย แมงเติมน้ำมันแมงเติมแบบบ่เฝ้าค่อยๆเอาแข้งออกแมงชักออกเลยเหี้ยอีห่านี่อีเถ่าอีสัตว์ กล้วยดีวะ มื้อนี้กูคือเป็นอารมณ์บ่ดีอะกูเป็นเหี้ยหยังวะ ศูนย์เลยกูศูนย์เลยเดี๋ยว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  อ๋อตีไฟเดียวแม่งก็มาตีไฟเดียวตอนเดียวเลยบอกหัวคุ้ยเอ้ย โคตรแม่ง มึงบ่ ใบขับขี่เขาบ่สอนมึงบ่ก้อนหอนมึงเดียวตีไฟเดียวก้อนบักสัตว์ หลายโคตรแม่งแต่ละรถบ่ดิ อ๋อ เอาสิมาก็มาเด้อบ่แม่นกูออกไปแล้วมาเด้อ ครูบา อ่าอ่าอ่าเลี้ยวเลี้ยว เหี้ยแม่งกูค่อยอยากเข้าเมืองมาเลยเลย แต่แม่งก็ต้องมาไอ้เหี้ย พอมาเติมน้ำมันอยู่นี่มึงจะอ้อมออกไปพูดดีกว่า เสียเวลา ลัดไปนี่แหละแม่งลัดไปรถ หาเบรกกับเบิดอ๋อเอาคัก พวน เบรกจะมาดัง เจแนว อดแมง อืมมากับฟ้าวมาเด้อ โอ้เอาอีกแล้วนี่เห็นบ่เวลาสิเลี้ยวแม่งไฟลงไฟเลี้ยวกับว่าตี โอ้ มันขับรถมาหอดมือนี่รอดมือนี่ได้ยังไงวะ เขาร้านปิ้งไก่แม่นี่ซะ บ่มีดอกน้ำใจกูบ่มีน้ำใจมึงเนี่ยกูบอกเลย กูบ่มีน้ำใจ เป็นคนดีมาโดนละขอเป็นคนซวยจักมือนะ จ้าเอ๋ กูเคยถือมันอยู่เนี่ยมันออกมาอะไรเว้ย อ้าวมาติดอย่างอีกระบาดนี่กู โอ้ชิบ เบียกกับบุยูได้วันนี้เฮ้ยชิบหายหรอ มันจะแนวเถอะเนาะ ไปก่อนนะถ่าก่อนแน่ ตกใจเบิดหางแล้วแบบบอกว่า อหย่างนี้คือบ่ไพ่เอากระเป๋ามาหรอ ว่าเป็นแต่มีบ่ แต่ก่อนมันจะมีด่านอยู่หม่องใต้สะพานลอย มันนี้มันน่ามีหรอกว่า แต่กูก็จะบ่อยากกล้าเสี่ยงบ่ได้วะ กูลัดเข้าป่าดีกว่า กูบ่ไปแล้วเนาะกูเบิ่งทรงกูคือคือจังสิมีด่านนี่แหละวะมอไซค์บ่มีวะ บ่ไปดีกว่าเข้าซอยนี้ดีกว่า ปกติมันสิตั้งอยู่หม้องใต้สะพานลอย วะจนเส้นเสือกูดังเปียบ เบรกก็บ่อยู่บัดนี้เอ้าตายแล้ว ผ้าเบรกกูเบิดติวะ ชิบหายแล้วสู งานเขาผ้าเบรกเบิด ยามหนาแล้วกูใส่ไปได้หมดนี่ มาแม่มึงมาแม่มึงมาแม่กูจอดรถตีได้เลย กำลังเดือดเดือดนี่มามากันนะหมาเหมือคนนี่มา เอ้ยกลับมาตดแล้วเว้ยพับพับพับก็ยังดีเว้ยนี่แหละเสียงที่พี่ชอบ มุน กล่องบัว เล่น น้ำเหรอ ฝ่าไปอย่างไฟแดง โอ้ยให้ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแล้วครับผม ที่หมายแล้วจะถึงห้าหมื่นห้าแล้ว ตังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกูยังไม่มีเลยเย็ดเจ้ เสียงเด้ แม่ง ต้องมาขี่รถตากฝนอีก ไปทำไม ไฟเขียวไปแม่ โอ้ยมันจะชุ่มงงๆหรือว่ามันนี่นะ แม่งเอ้ย ซุ่มขับรถโง่ๆปึกๆทั้งหลาย เฮีย ขับรถรอดมาหอดมือนี่ได้ไงวะ เอานี่ก็ขับสตาร์ไปขับเล่นในรถ แม่กูแซงใส่แม่งเลยเฮีย โอ้ไปเขียวมาท่านดอก บ้าท่านวะ ถนนมันเหมือนหมดมันขี่ไปบ่ได้ ว่าละ ไปหาพระแสงอะไรล่ะเผื่อมันยืนอยู่ตู้นั่นมันเดินมาเอาเราได้เลยนะ เราต้องไป เอ้ยมีแต่พวกบุกปึกงง สามร้อยแม่งว่าเต็มถังเสียเย็ดเช่ เอา เรื่อง ปั๊มพี่ที่นี่เริ่มสีเห็นงานบริการบ่เข้าตากูแล้วหนึ่งคนละไอ้เหี้ย แม่งเติมไปแทนที่คอยออกแม่งเติมแล้วดึงออกพึดเลยหาดไปเลยไป ใครอยู่บนหาดนี่มันบ่ได้หาดน้ำมันนี่ มันนี่กูเสียดออกแล้วไหมความหมายไหม สิมาให้กูมื้อใดก็เช็ดแต่ถังน้ำมันอยู่นี่โอ้ยแย่อยู่ อันสิซัวปานนี้ก็อย่าเฮ็ดงานซะ มันบ่เข้าใจคำว่างานบริการไหมเออ เซาลาออกไปหาเลี้ยงงัวอยู่บ้านไป มันต้องใส่ใจลูกค้าเด้บ่แม่นว่าสิให้เฮ็ด สวดลวดสะลาดเด้มันบาดบ่ได้เด้ แนวหมู่นี้มันต้องใส่ใจลูกค้าใส่ใจของเจ้าของเฮ็ด ฮ้อนแม่งเถอะวะ แม่งมันหาสี่เก้าหกสองเก้าสองหกตัวนี้ บ่เห็นน้ำมันเครื่อง เฮ้ยมีเสียงตดอยู่นะ ก็พอได้อยู่ ไฟเขียวแล้วจ้าขอไปกันได้จ้า เอาไปไหมจ้าไปไหมจ้า ไปเร็วพ่อเร็วโอ้ย จะบอกว่าเลี้ยวเลยสิบแปดล้อเย็ดเค กูขอตบเรียนให้ก่อนแหละ อันนี้มันดังเป็นน้ำอย่างวะ อันนี้ว่าตะเกียงว่าวะตะเกียงหนานะ อันอันนั้นไม่เคยมาอย่างวะ การการการหมอน้ำเด้อ เปียกปัดกู ที่รถน้ำซุ่มนี่ ต้องแซง ต้องแซงให้ถึงที่สุดอ้าวไป let's go ยาเครื่องกระจกยาเครื่องฟิล์มมาใส่ เปิดอารมณ์ก่อนปึ๊บเป็นไงล่ะ ของแถวล่ะแม่มึงขาวจนปูนเลยมา เย็ดเช เป็นไหนเป็นไหนอยากมาหลายเปียกปอ บอกแล้ว ว่าบ้านของก็ต ตกฝนมันว่าเพียงใดล่ะทางพี่ เปียกหมดยอด เปียกกับเปียกละชุ่มฉ่ำก็เลยทีเดียวปูขอบคุณครับ เออตกไฟเดียวเบิ่งกูนี่แหละสิง กูเล่นหน่อยกูมาเล่นนี่กูเช็ดถือก็ได้นี่กูไม่ได้เรียนเล่นนี่กูเรียนซา แต่กูก็แซงเบิดแล้วตอนนี้ ตบเรียบครับผม ตบหมดไม่สนลูกใคร คันตอนตอนมากไอ้นัดไอ้นัดว่าไม่ค่อยจมลูกเขียเลย เปียกกับเปียกเออไม่เคยจมไปอยากเออเสื้อก็เสื้อผมก็พอซื้อรถยงรถเงี้ยสิเนี่ยเห็นป่ะ เอาแล้วหนึ่งหนึ่งอย่างแล้วเริ่มมีมาเรื่อยๆครับ ไปโดนแล้วก็รู้หรอกอยู่ได้กะอยู่อยู่ไม่ได้กะทางไปทางมันขึ้นชิดในกันสมันแหละครับ คนห้อง ว่าจำเป็นต้องตีต้องขากัน เขาก็แค่ปล่อยเขาไป ตามทางเขาเขาไปตามทางของเขา ขออย่างเดียวขอรถเนี่ยเพราะมันเป็นรถผมอ่ะ นั่นกับแมนอยู่ตอน ที่เราไปออกเป็นซื้อของแต่ว่าผมคนส่งทุกอย่าง ผมก็ขอเลยทุกจักอย่างเลยโทรบอกโทรสามเงินทงเงินทองผมเอาเอาแต่รถอย่างเดียวขั้นนี้แหละจบ กลายเป็นลูกรักผมไปแล้ว อ๋อยังไม่เสียงตดเลยเห็นหรอ ขนาดฝนตกเนี่ยเนี่ยยังสิมาฮ้อนเสียอยู่ที่จริง ฮ้อน โอกาสเสี่ยงใส่แล้วทางมันไปดีแล้ว ไอ้แม่น้องพระเจ้าเนี่ยไปไปไป ไหลไปไหลไปเราไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกสาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่อน้อง ไปทางไหนเนาะบ้านไปทางไหนเนาะนี่เนาะ บอกว่าเลี้ยวเด้อเลี้ยวกับเขาไปเล่นในเด้อบ่เดี๋ยวเล่นนี่แล้วเลี้ยวแป๊บเลยอ๋อตบเลยเลยครับผม โอ้โอ้โอ้เหมือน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 อยู่นิดนิด ยางไม่ค่อยดีเลยว่ายางยี่ห้อนี่ฟันตี สู่ยางพี่ดีว่าอะไรรีดน้ำดีกว่านี่พี่ดี แหวกไปได้เหรอทุ่มนี่ คอนติเนนทอน คอนติเนนทอนมาเลยจ้า ขอไปก่อนนะจ้า โอ้ถนนที่อย่างนี้เอา เป็นถนนใหม่ก็โอ้ ถนนใหม่อีกแล้ว สิบล้อเหยียบมุนอีกคือเก่า ว่าเนี่ยไม่โดนหรอกเสียรถ ไอ้ขี่เล่นนั่นแหละครับเดี๋ยวผมขี่เล่นนี่เอง โอ้ ทางเลย โคตรโคตรสมมาถุยเลย เย็ดเจ เอ้าไปไฟแดงเข้าไปติดไฟแดงเนาะ โอ้ ไฟเขียวเราอู้ทันบ่ น่าจะ วัดใจไปเลย วัดใจไปเลยด้วยเกียร์นี้แหละเกียร์หกของเราร้อยยี่พอ น่าจะนะ ถ้าทันก็ทันไม่ทันก็ต้องทัน เราต้องทันเราไม่มีคำว่าไม่ทัน ส่งไปต่อส่งไปต่อ เฮ้ยอย่ามาเว้ยบ่ได้เด้เขียวโยเจ็ดเคไปแล้วกูรอด โอ้ยเป็นอย่างคือปกติไฟเลี้ยวเลยนี่มันเป็นนังเดเลยนี่ฮะกูถามเนี่ย โคตรแมงนี่ขี่รถแมงอย่างปกติไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวสิหน่อยสิหลายก็ต้องตีสัตว์คนข้างหลังก็สิได้รู้บุกงัว เว้ย แมงเลย ซุ่มเดียวพี่ว่าให้ขี่รถตากฝนเลย ป้องกันนักกูละสู ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่เธอไม่เจอและเธอจะเป็นอย่างไร โอ้โอ้โอ้เต็มหน้ากูเลยเสียใจด้วยกูใส่หมวกกันน็อก ไม่โดนหน้ากูหรอกไอ้สัตว์ โอ้ ก็ต้องขี่เล่นนี่มันยังดีสุด เล่นทั้งใน บอกเลยว่าหมากูแดก ทิ้งระยะห่างโอ้โอ้มันมีข้างในอีก ก็ต้องทิ้งระยะห่างเอาเพื่อความสิบเปรียบ ของเรา เดี๋ยวเราขอผ่านบ้านแต้ไปก่อนเราก็จะแซงขวาแล้วก็ตบยาวเลยครับ ใครอยู่ข้างหน้าโดนตบแน่พวกเอง <laughs> ข้ามาแล้วข้าคือ อาสามสีขาวล้อเขียวนั่นเองพวกเจ้าจำข้าไว้ให้ดีๆแล้วกัน เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหยียดเจ เฮ้ยมาข้ามถนนรอก่อนเพื่อน Let's go ไป เดี๋ยวมึงจะตบน้ำกูมาที่ล่ะ เอาเอาเอาอาดิตีไฟเดียวเพื่อเนี่ย มึงอยู่เล่นไปมึงเขาแมงหยัง เอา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  เอาดิเห็นว่าเห็นกล้องมั้ยดิ ดูกล้องด้วยสัตว์ แม่ง มึงเห็นปะกล้อง ฮ่ามึงเห็นกล้องไหมสัตว์ แม่งยืดสิเดี๋ยวออกมาได้นะเย็ดเค อะไรฟอร์เรนเจอร์ขอไปก่อนนะกันพี่โอ้โหขอตบนิดนึง ช่วงนี้ผมแรงหน่อยขอโทษที โอ้โอ้โอ้ เป็นฝนก็เม็ดเน่เลยวะ เย็ดเค อ๋อเว้ยมันสกิลเสียเสร็จเนาะ เรายังไม่เติมลมนี่หว่าเนี่ย อากาศปุระเติม ขอแซงก่อนนะครับคุณพี่ โอ้รถผมก็ไม่แรงหรอกพี่แต่ว่าก็พอได้อยู่ เนาะก็พอได้อยู่ครับ โอ้โหฝนมามาหอดบ้านกูเนี่ยว่ะเอามาตกอยู่ตกอยู่ไม่ตกอยู่ นี่ยังเบิ่งการตีไฟเดียวเขาตีมันได้พูน คิดไว้ของสีเดียว อียี่สิบต้องมาแล้วมั้งปั๊มนี่กูว่า โอเคเจอใหม่คลิปหน้านะผม แล้ววันนี้ ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะ โอ้มันไม่ตกให้เลยเว้ย เป็นไรวะ ปล่อยมาว่าบ่วะ โอ้ ไอสัตว์โดนขังสมหน้ามึง ครับ อันนี้น่าจะเป็นลุงกับป้า คงจะไปหา อะไรกินที่ตลาดแน่ๆเลยครับ ไปละ ต้มไก่ดีไหมเราเหยียบเหยียบเหยียบแม่งเลยสัตว์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเราวันนี้สวัสดีครับ บ้านเราโอ้รถของเราก็สีขาว